ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมบาสเกมเมอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็บาสเกมเมอร์จะพาทุกคนมาดูสูตรใหม่ยุทธใหม่ของเรานะจ๊ะคุณดู ใครที่แบบว่าไม่รู้จักสูตรนี้ยุทธนี้ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะคุณดูนะใครที่แบบว่าเข้าไปเล่นสล็อตและไม่รู้ว่าเกมไหนแตกดีเกมไหนมาช่วงเวลา bonus time อะไรประมาณนี้ใครที่ไม่รู้นะจ๊ะ ใครที่ไม่รู้ก็นี่ผมมาแนะนำเลยคร่าวๆเลยกันนะนี่เห็นไหมเปอร์เซ็นต์การแตกสีแดงแบบนี้ถ้ามันขึ้นขีดแดงแบบนี้คือไม่แนะนำมันไม่แนะนำแสดงว่ามันเป็นไงอะ แสดงว่ามันไม่แนะนำให้ไปเล่นถ้าเล่นยังไงมันก็เกียร์อยู่ดีนะจ๊ะดูนะถ้าขึ้นขีดเขียวแบบนี้คือเปอร์เซ็นต์การแตกมันแบบว่ายังไงล่ะโอ้โหแน่นอนอยู่แล้ว ว่ายังไงก็แตกยังไงก็ปังเพราะมันมาช่วงเวลา bonus time นะจ๊ะถ้ามันไม่ขึ้นขีดอะไรเลยแสดงว่าเกมนี้แตกบ้างไม่แตกบ้างนะจ๊ะดูมา หาเกมเฮ้ยเกมมาจองสองเปอร์เซ็นต์การแตกเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์หรอคนดู ลองเลยละกัน ลองเลยละกันคนดูมาครับผม อ้าว เน็ตไม่ดีครับขอโทษขออภัยด้วยครับ ขอ bet แปดเลยละกัน bet แปดหลายนักเสพหมุนยาวไปครับพี่ชาย ใครที่แบบสนใจอยากได้สูตรนี้ไปเล่นก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะสมัครฟรีฝากเท่าไหร่ก็ได้รับสูตรนี้ไปเลยฟรีๆจ้า ก็มาดิไม่ได้หวั่นนะครับมาจองสองเอาหน่อยเด้เปอร์เซ็นต์ก็แตกเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะขอแบบแรงๆลองๆหน่อยละกันมาเนี่ยคูณสองไปยี่สิบแปดเรียบร้อยไว้มาหนึ่งตัวเรียบร้อยผมหนึ่งร้อยสิบห้าบาท คูณห้าไปดอกนี้สี่ร้อยแปดบาทไว้มาหนึ่งตัวคูณห้าต่อหรือเปล่าสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทเจ็ดเค เจ็ดเค เอาจัดไอเคจระเข้บางม่วงว่ะเอ้ยตับเข้าให้โอ้โห เงินรอน super mega สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสองบาท <coughs> โคตรตึง <coughs> ไปต่อยาวๆครับผมนะ มาดิคูณสองไป ว่าไงสี่สิบแปดคูณสามต่อ คูณห้าไปไว้มาหนึ่งตัวเรียบร้อยหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ โอ้โหย หวานจับ มาดิสามร้อยเก้าสิบ สองพันบวกแล้วโหลคูณห้าไปต่อหรือเปล่าไม่ต่อครับผมมาดอกนี้ mega แน่นอนนะจ๊ะมาโม โอ้โหเงินเรา super mega สองพันสอง ไม่ดิสองพันยี่สิบสองบาทเอ้ยอันนี้ก็หวานเจี๊ยบนะจ๊ะใครที่แบบว่าสนใจอยากเล่นอยากตามก็ลองเปิดใจเล่นไปตามกันได้เลยนะจ๊ะลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะใครที่แบบสมัครแล้วฝากแล้วนะจ๊ะอืมทักแชทหาแอดมินได้เลยครับผมแอดมินเป็นทุกอย่างให้เธอเสมอนะจ๊ะยกเว้นหัวใจเขาให้ไม่ได้ครับผมนะ มาดิอย่าบอกนะว่าว่าสเก็ตตุ้ยลงไม่ลงนี่ว่าสเก็ตตุ้ยก็ไม่ลงนี่ว่าไอเราก็จะกลัวแหละครับเนี่ย ไม่ได้กลัวเกมนะไม่ได้กลัวเมียด้วยไม่มีเมียด้วยซ้ำ มาดิโอ้โห เงิน super mega สองพันเก้าร้อยยี่สิบหกบาท โคตรสุด สุดจัดสุดจริง พูดแค่นี้ ไม่ได้โม้ จริง ไปต่อยาวๆครับผมนะสี่หมุน มาดิโหเก็บหมดจอไว้มาหนึ่งตัวเรียบร้อยสเก็ตตัวมาหนึ่งตัวเรียบร้อยมาสี่สิบ มาดิสองร้อยสี่สิบ วุ้งเว้ย หนึ่งพันอัพล้วนๆหนึ่งพันอัพล้วนๆไม่มีคำว่าห้าร้อยมีแต่หนึ่งพันขึ้น ไอเราก็คิดเอาดี มัมอะ มาดิสามสิบแปดมาครับผมนะไว้มาหนึ่งตัวว่ายังไงบัมเบก บัมเบกจะว่ายังไงวุ้มเบก มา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 ดิหกร้อยโอ้ยหกร้อยห้าสิบสองบาท คูณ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 ไปดิ มาดิแปดร้อยกว่าพี่ชายนะใครที่แบบว่าสนใจเด้ออยากเล่นแบบตามก็ลองเปิดใจไปเล่นไปตามกันได้เลยนะจ๊ะลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับนะ ก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อใครที่แบบว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับคุณดูบ๊ายบายครับ